สวัสดีค่ะพบกับพี่แทน React ทิปค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับพี่แทนดีเอ็ก แทนค่ะ
วันนี้นะคะเราสองคนก็จะมา react ตัวอย่างซีรีส์นะคะ หรือคอนเทนต์ที่จะเกิดขึ้นในปีนี้หรือปีต่อไปนะคะ
อือฮึ
ของ จี เอ็ม เอ็ม ค่ะ ก็เมื่อวานเขาก็มีการแถลงข่าว แล้วเราก็พยายามหลบ spoil มาตลอดอือฮึก็คือ Up and Above Part ทู นะคะ เราก็จะ react แบบซีรีส์ไปเรื่อยๆ แต่ว่าเราอาจจะแบบแบ่งลงเนาะ
อืม
แบบเป็นตอนเป็นตอนอย่างนี้นะคะ ก็จะมาเริ่มกันเลยค่ะ
ไปเลยไหม
อือฮึ
เอาเรื่องนี้ก่อน
เอาอันนี้เรียงไปเลย
อือฮึ
อือฮึเรื่องนี้จะน่ากลัวไหมเนี่ย
ไม่รู้ดิ อะไร
เก็บถวา
เกตถวา เฮ้ยแต่ชื่อเพราะดีนะเธอ ทำไมเพลงมันดูน่ากลัว
เฮ้ย ใครอ่ะ วินไหมอ้า
อ้าย
กลิ่นหอมเรียกหา
กลิ่นหอมเรียกหา ต้องเป็นพระเอกปะเนี่ย
ใช่ไหม
เขาออกมา
Nanon
เกตถวาห้องฮักของ
เก็บถวา Phuwin นี่มันตัวท็อปอ่ะเอ้ยมีแต่ตัวท็อป
บ่ลืมกองหา
บ่ลืมกองหา
โอ้โห ดอกงามจับใจ
ดอกงามจับใจ
เอ้ย มือกลายเป็นดอกไม้เลือดแล้วคราวเนี้ยอุ้ยมา
เฮ้ยการแสดงยังมานี่มันอะไรกันพี่ทุกคนรอ
กูอยากดูเรื่องนี้ อ้า วไฟเขาว่ามีมึงเอ้ยลืมมันไฟแน่
อุ้ย
เฮ้ยแต่เขาแต่งตัวแปลกอยู่นะ
feel แบบชาวล้านนาเลยอะ
ใช่ไหมฉันว่าน้องจะเป็นแถวนั้นแหละ
เขาเฮ้ย Scarlet Heart Thailand
เป็นแนวไหนอ่ะ
อุ้ย
เฮ้ยเรื่องนี้กูเชื่อสนุกอ่ะ
เฮ้ย อ่ะ
กูอยากดูกูรอดูเลย
สนุกตั้งแต่เห็นตัวละครละ
เออ
การกลับมาของ Nanon ตู ต้นตะวัน
ตะวันจบแล้วเหรอ
เฮ้ยฉันอยากดูซ้ำฉันอยากดูซ้ำคือแบบแค่เห็นตัวอย่างอ่ะ
อยากดูต่อ อ่ะ จริง
ก็ชอบแล้วอ่ะแล้วการดีไซน์การนำเสนออ่ะมันไม่รู้ดิมันมันมีความเป็นล้านนา
อืม
อ่าแต่ว่ามันก็มีความทันสมัยเข้ามาเกี่ยวได้วยเนาะ
ใช่
อ่าแล้วตัวละครอะมีแต่ตัวท็อปของค่ายอะอะ
อืม
แล้วนี่ก็คือการกลับมาของ Nanon อีกครั้งจากที่ part หนึ่งไม่มี
อืม
อ่า
อ่ะเรื่องนี้ฉันอยากดูฉันจะปักปักเอ้ย
จริงคือปักไว้เลยอะ
ปักรอเลยเออ
จริงแล้วน้องโฟร์อะมันมันจะมีรูปหนึ่งใช่ไหมที่เหมือนเขาถ่ายแบบชุดไทยอะ
อืม
อ่าตอนที่น้องเขาน่าจะ อยู่มปลายแล้วมั้ง แล้วเราก็เฮ้ยเราอยากให้น้องแต่งอย่างนี้อ่ะ อ่า
มีแค่นี้เหรอฉันอยากดูมากกว่านี้อ่ะ
จริง แล้วมีตู
อืม
มี Win Metawin เราว่าสองคนเนี้ย อาจจะเป็น พระนางของเรื่องไหม
อาจจะก็ได้นะ
อืม
ฉันยังไม่แน่ใจเลยอ่ะ
แต่ว่าตัวละครหลักอะ
อืม
คือ เป็นบุคคลที่ การแสดงอะคือดีมากๆอะ
จริง
เอาแบบทำถึงทำเกินอะในแต่ละเรื่องอะที่ที่เราดูผลงานผ่านมา
อืม
อีกอย่างก็คือตอนที่แบบดอกไม้อะเราเราเราไม่แน่ใจว่ามันคือดอกอะไร หรือว่ามันมันจะเป็นชื่อ
หรือว่าชื่อต้นจะเป็นดอกชื่อดอกไม้อย่างเงี้ยเหรอ
เอออาจจะเป็นชื่อดอกไม้หรือเปล่า ตอนต้นที่เราเห็นอะ แล้วตอนที่มันมีเลือดอะเรารู้สึกว่าเฮ้ยหรือว่ามันจะเป็น
นี่เราก็ไม่แน่ใจ
ซีรีส์แบบแนวฆาตกรรมอะไรประมาณนั้น
ฉันว่ามันน่าจะเกี่ยวกับสงครามแย่งชิง
คือจะแบบแย่งชิงแบบผู้หญิงอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
อาจจะใช่ก็ได้
อ่า แล้ว เราคิดว่าเออ เนี่ยคิดว่าแก้คิดออกอะนะ แต่ลืมแล้วอะ
อืม แต่ฉันการันตีว่าเรื่องนี้มันต้องสนุกแน่
อืม แต่ว่าแค่นี้ก็แบบ อยากดูแล้วอะ
จริง
เนาะคือแบบเขานำเสนอได้ดีมากๆอะถึงถึงจะมีแค่เนี้ย
เราติดตามเลย
อ่ะ เราไปต่อกันเถอะ
ไปไปต่อกันเถอะนะคะทุกคน